สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่วันฮาโลวีนนะครับ วันนี้นะครับเกม Roblox มีการอัปเดตใหม่นะครับดีโอ้โห TV MAN นะครับกลายเป็นหัวฟักทองซะงั้นนะทุกคน แล้วก็ตัวนี้นะครับ Halloween Hero Camera ว้าวเท่สุดๆเลย วันนี้ฉันจะซื้อตัวนี้นี่แหละ ราคา 399 Robux นะครับ กดไปเลย ดูซิว่าจะโหดแค่ไหนอ่ะนี่ฉันกลายเป็นอะไรเนี่ย <laughs> คิริโตะนะครับ มียานพาหนะเป็นฟักทองนั่นเองปะเราไปร่วมผจญภัยกันดีกว่า ตัวสุดอันตรายของฉันมาแล้ว เรามาปกป้องเมืองแห่งนี้กันดีกว่า ยิงเจิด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 เอากลายเป็นยิงเป็นปืนธรรมดาซะงั้นนะทุกคนเฮ้ยถ้าเลข2ล่ะ ถ้าเลข2ก็เป็นตีแบบปกติฮึบชึบชึบดีช่วยกันตีเร็วคลื่นเสร็จสมบูรณ์จบ wave แล้วอะแล้วถ้าเกิดเราเอาเป็นแบบปล่อยพลังล่ะกด E จืบไปเลย โอ้โห โดนไป เรียบร้อยเฮ้ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้มาเอาที่ดูดซ่วมไปที่ดูดซ่วมปุ๊บปุ๊บกด E ปึ๊บไปโดนเต็มเต็มหลาย damage อยู่นะครับนี่ครับตัวฟักทองนะครับตัวสุดโหดโอ้โหนี่ไม่บินด้วยนะครับเดินนะครับมีปีกเฮ้ยเก็บฟักทองก่อนฮึบอันนี้แปลงร่างได้นี่เป็น Speaker Man แล้วอย่าลืมนะครับกิจกรรมนี้นะครับเราสามารถที่จะเก็บฟักทองนะครับร่วมได้นี่ตีดีกว่าถนัดไม้นี่ไม้ดูดซ่วมไม้ดูดซ่วมอาเจิบเรียบร้อยแล้วฝั่งนู้นก็โอ้ทีวีกำลังฉายแสงอยู่นะครับปุ๊บเรากลับร่างดีกว่าเราเป็นอีกร่างหนึ่งเอ้าทำไมเป็นร่างเนี้ยฉันจะเอาร่างฟักทองของฉันเฮ้ยอีเวนต์นี่ไงทุกคนเราเก็บฟักทองอีเวนต์อันนี้นะครับสามารถเอาไปแลกตัวพวกนี้ได้ดีโอ้โหแต่ว่าใช้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยมีปืนฟักทองด้วยเหรอโอ้โหวันฮาโลวีนแจกสุดๆนะครับยิงต่อดีกว่าชึบอ๋อยิงตัวเองจังกันขอใช้พลังก่อนมาเลยกด E ฉายแสงฉายแสงฉายแสงเดี๋ยวเอาตัวของเรากลับมาก่อนนี่ครับเราเลือกบทบาทนะครับกลับมาตรงนี้อ๋ออัปเกรดได้ด้วยเหรออ่ะเรากลับร่างแล้วเฮ้ยจุ๊บจุ๊บเข้ามาสิเข้ามานี่ยิงยิงดูเป็นไง <laughs> โอ้โหเท่สุดๆแล้วมันสามารถมีกิจกรรมอะไรบ้างเนี่ยนี่ตัวฟรีแจกรายวันนะครับแล้วก็ของขวัญมีอะไรบ้างคูณ2อ่ะติ๊กคูณ2ไปแล้วก็เป็นที่ดูดซ่วมก่อนมาแล้วเฮ้ยจุ๊บยิงตึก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 เอาที่ดูดซ่วมไปแล้วก็รอ skill รอ skill แล้วยิงตึกตึกตึก เป็นไงล่ะแรงไหมล่ะผู้บอดีก็ช่วยยิงอยู่นะครับขอเก็บก่อนมีโล่ด้วยว้าวบวก12แล้วก็โล่30วิใช้ให้เป็นประโยชน์เฮ้ยจุ๊บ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 นี่โอ้ skill เท่มากอยากไปดูอีกตัวนึงอ่ะไหนขอดูอีกตัวหนึ่งสิ999 Robux นะครับโอ้โหราคาโหดอยู่แต่ว่า HP เยอะขอลองดูตัวใหม่ทีวีฟักทองมาแล้วดีฉันคือทีวีฟักทองไหนดูซิว่าจะโหดแค่ไหนอึดตึดตึดอุ้ย God Skibidi God โอ้ยิง missile มาแต่หลบได้ขอกดท่า E ฉายแสงอานุภาพแสงฟักทองเอาไปเลยอึดอยู่นะเนี่ยทุกคนทำลายมันแล้วก็กด E ฉายแสงช่วยกันฉายแสงเร็วเลือดมันสีเหลืองแล้วทุกคน อ๋อเรียบร้อยนี่ครับก็ตัวละครนะครับ2ตัวนี้ที่อัปเดตนะครับฮาโลวีนแล้วก็รู้สึกว่าจะมีอาวุธด้วยนะอาวุธนี่มันจะมีเลเซอร์เครื่องพ่นไฟเนี่ยชุดฮาโลวีนตรงนี้เลยเปิบชุดฮาโลวีน799นะครับดูซิว่าเป็นอาวุธอะไรนี่เรามาในธีมฮาโลวีนนะครับปลดล็อกเรียบร้อยได้มาแล้วอันนี้นี่เป็น missile นะครับฮาโลวีนนะครับเดี๋ยวยิงให้ดู <laughs> อ๋อถ้าเราอาวุธอู้นี่ไม่ได้ใช้อาวุธอื่นเลยนะเนี่ยไม่เป็นไรเราอยู่ในธีมฮาโลวีนแล้วกันไปกันต่อดีกว่าใช้ปืนใหม่มาแล้วนี่เอาไปเลยปืนฟักทองลงมาแล้วคุณบอดี้ช่วยยิงให้นี่ยิงไปปึ๊บแล้วก็ปล่อย skill ฉายแสงแล้วยิงไปพร้อมกันยังไงล่ะอย่าหนีสิตีแน่แรงกว่าเดิมปึ๊บ damage 360เดี๋ยวนะเกมนี้มันมีอัพ skill status ปะเรายังไม่เคยเล่นเลยเพิ่งเล่นครั้งแรกนะทุกคนเนี่ยอันเนี้ยฮึบอุ้ยใครบินน่ะอ๋อมันบินได้ด้วยเหรอ <laughs> บินยังไงมันใกล้ตายแล้วทุกคนกด E ฉายแสงเรียบร้อยไหมเจ้าก๊อตเรียบร้อยโอ้โหเพื่อนๆมาช่วยได้ทันเวลานะครับอ่ะ wave ต่อไปมาละเราก็ยิงต่อนะครับนี่ครับเท่มากๆตัวนี้เดี๋ยวดูอีกฝั่งเฮ้ยจุ๊บเก็บฟักทองก่อนเรียบร้อยอุ้ยเราเป็นอีกร่างหนึ่งแล้วเป็น Titan Cameraman Titan Cameraman มาช่วยแล้ว นี่แหละนี่แหละโอ้ทุกคนแปลงร่างเป็นไททันกันหมดเลยน่าจะเก็บ item นะครับจืบดีคอนทุบกด E ชอบ skill คอนทุบจังมาแล้วอีก wave หนึ่งมีตัว TV Titan เพื่อนๆช่วยกันอยู่นะครับมาแล้วเดี๋ยวฉันจะเอาค้อนไปทุบมันมาเฮ้ยจุ๊บอ๋อมีคนทุบละเรียบร้อยนะฉันทุบตัวนี้แล้วกันป้าบนี่ทุบไปแล้ว อุ้ยมีคนโดนสิงอุ้ยฉันลอยได้นี่อุ้ยเมื่อกี้เอาลอยไงอะเมื่อกี้ยังลอยอยู่เลยอ๋อกลับร่างแล้วลอยไม่ได้แล้วนะครับอันนี้ช่วยกันฉายแสงเร็วทุกคนนี่แหละ ฮึบฟึบอุ้ยคนนี้ปล่อยคลื่นเสียงใครอ่ะโหเท่มากตอนนี้เรายังใช้ฟักทองในการยิงอยู่คลื่นที่เท่าไหร่ละคลื่นที่13อุ้ยมาแล้วเจ้าเฮลิคอปเตอร์ฟึบยิงก่อน ฉายแสงฉายแสงเร็วฟึบติดกระโดดเอาสิเจอกันหน่อยกำจัดศัตรูไปได้42 41แล้วมันจะหมดแล้วนี่นาเหลืออีก40ตัวเท่านั้นโอ้โหอะไรจะโหดป่านนั้นเนี่ยเจ้าตัวฟักทองไหนมีอาวุธอื่นอีกมะ ฉันว่านะอาวุธนี้น่าจะโหดสุดแล้วล่ะเปลี่ยนร่างตัวฟักทองน่าจะหมดแล้วเนี่ยอ่ะเรายิงต่อเฮ้ยจุบเฮ้ยจุบเหลืออีก16ตัวพวกเราดิฉายแสงก่อนฉายแสงรอบๆฟืบเออเออเออไงล่ะ นี่ในกล่องมีอะไรบ้างในกล่องอ๋อมี item ให้เปิดนะครับแล้วก็บทบาทอันนี้ยังไม่ได้อัปเกรดเลยเดี๋ยวค่อยมาอัปเกรดทีหลังเอาสิตีอุ้ยอาวุธนี่อาวุธเคียวนะครับยังไม่ได้ใช้เลย
Oh my God.
เพิ่งเห็นนะเนี่ยเมื่อกี้ใช้ปืนใช่ปะ นี่มีเคียวด้วยอะฟาดเคียวไปตีด้วยเคียวของฟักทองฮาโลวีนฮึจุบอะจุบ นี่เป็นไงโอ้ยระวังข้างหลังนายนี่ใช้ฟักทองเคียวฟักทองยิง ระวังคูบอดี้ โอ้คูบอดี้ทำหน้าบึ้งไหนเอาตัวมาเทียบกันหน่อยสิคูบอดี้ ดูยืนเทียบกัน <laughs> นี่ครับไททัน TV MAN กับฟักทองนะครับมาเทียบกันเฮ้ยจุ๊บเป็นไงอีกร่างหนึ่ง เพื่อนๆชอบร่างไหนโหวตกันได้นะระหว่างร่างฟักทองกับร่างธรรมดาอุ้ยมาแล้วเจ้าเครื่องบินข้างบน ขอกระโดดฟันก่อนนี่กระโดดฟันกระโดดฟันกระโดดฟันนี่กระโดดฟันนี่เครื่องบินสอยเครื่องบินร่วง <laughs> สอยเครื่องบินร่วงฮึบ เจอเขียวไปหน่อยนี่ เฮ้ยลืมฉายแสงเลยฉายแสงฟืบฉายแสงหมุนรอบแล้วก็ฟัน ฮึบอุ้ยเจ้าขาแมงมุมมา นี่ฟันมันก่อนฟันมันก่อนชึบ นี่ชึบอะชึบอะชึบอะชึบเรียบร้อยเรียบร้อย โอ้ไม่ตอนนี้ฉันโดนลุมปึ๊บหลบมาทางนี้ก่อนปึ๊บนิวเคลียร์ใช้ได้ไหม นิวเคลียร์ใช้ไม่ได้นะครับ นิวเคลียร์ต้องเสีย10 Robux หรอ ระเบิดนิวเคลียร์ขอลองได้ไหม ระเบิดนิวเคลียร์ เอ้าทำไมเงียบอ๋อต้องกดใช้ก่อนทุกคนกด ใช้ปล่อยนิวเคลียร์ มาเลย ตูมเอ้ามีแค่นี้เหรอ เดี๋ยว รัววุ๊บปุ๊บนี่ฟันก่อนฟันก่อนโอ้ยเจ้าขาแมงมุมมา Skibidi ขาแมงมุมนี่แด นี่แด โอ้ยจุ๊บโอ้ฉันบินได้แล้วยิงนี่ยิงจากข้างล่างยิงจากข้างล่างนี่ยิงจากข้างล่างบินแล้วนี่ฉันบินแล้วเออชุบเอาชุบเอาชุบโอ้โหบินยังไงอ่ะเนี่ยกดบินไม่ได้นะครับอยู่ๆมันก็บินเองเฉยเลยน่าจะเก็บ item แน่เลยอ๋อเพื่อนๆกด Q มันบินนะแกรนนี่บอกดูดิแกรนนี่บินให้ดูหน่อยโอ้นี่ครับกด Q บินนะครับเพิ่งรู้นี่ไงบินได้ เพิ่งรู้ว่ามันบินได้ตรงนี้นะครับ อะไรเนี่ย น่าจะบินแข่งกับมันแต่ว่ามันมีแบบ delay แน่เลยเนี่ยอ๋อนี่ไง ฮึบชึบชึบบินปุ๊บจัดการกับมันฮึบนี่แหละใช้ระยะไกลให้เป็นประโยชน์นะครับ ยิงแต่ว่าระยะประชิดน่าจะแรงกว่านะเดี๋ยวนะขอดู damage ก่อน ยิงเท่าไหร่อ่ะ ยิง350แล้วถ้าเกิดฟันนะถ้าเกิดเราเอาเคียวไปฟันนะ350ใช่ไหมเมื่อกี้ อันนี้330หรอ เนี่ย330แล้วก็ยิง ปึ๊บยิง350เอ้ายิงแรงกว่า <laughs> ยิงแรงกว่าซะงั้นน่ะแต่มันช้านะครับทุกคนงั้นเราบินแล้วกันบินแล้วยิงนี่ได้เปรียบกว่า Skibidi หัวฟักทองมันมาแล้วนี่ยังหลอกหลอนไม่เลิกนะครับในวันฮาโลวีนแห่งนี้ฟันต่อชึบ เอ้ยเอาละครับก็จบไปแล้วนะครับกับSkibidi Halloween นะครับก็เพื่อนๆถ้าเกิดชอบอีเวนต์นี้ Roblox นะครับก็รีบมาเล่นกันนะครับไม่แน่ใจว่าคลิปนี้จะลงเลยฮาโลวีนหรือเปล่า <laughs> ก็ลองดูนะครับอย่าลืมกดไลค์ให้กับต่อตอปิโดด้วยนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายโอ้โห TV MAN ฟักทองสุดอันตรายนะครับ <laughs> ว้าฮ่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 า